เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะต้องรู้ว่าสิ่งที่มีเนี่ย ต่างกันเป็นสองประเภทใหญ่ๆอันนี้ต้องตั้งต้นเลย แข็งเนี่ยมีแต่ไม่รู้อะไร ได้ยินมี เสียงไม่รู้อะไร แต่ได้ยินกำลังรู้เสียง
ค่ะ
นี่ไม่ใช่เราเพราะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างค่อยๆชัดเจนขึ้นในความเป็นธรรมะที่ต่างกันเป็นสองอย่าง คือนามธรรมกับรูปธรรม
แล้วความละเอียดครับท่านอาจารย์ ถ้าจะบอกว่าตาเห็นไหมท่านอาจารย์เคยถามว่าตาเห็นไหม ตอบว่าตาไม่เห็น คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็ เอ๊ะ ทำไมตาไม่เห็น
ก็ต้องให้เขารู้สิคะพอเขาไม่เข้าใจเราก็ต้องบอก
ฮะ ฮะ
ค่ะว่าตาเท่านั้นเนี่ยจะมีเห็นไหมถ้าไม่มีอะไรกระทบตา
ฮะ
ค่อยๆไปทีละน้อยให้มั่นคงในความไม่ใช่เรา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเข้าใจในความเป็นรูปธรรมท่านอาจารย์ตาก็เป็นเพียงรูปรูปหนึ่งที่เกิดจากกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตา
ค่ะ
ไม่ใช่สภาพรู้ เพราะเป็นเพียงรูปเนี่ยถ้าเข้าใจความหมายของรูปจริงๆเนี่ยที่ไม่ใช่สภาพรู้เนี่ยครับจะค่อยๆเข้าใจในสิ่งที่ได้ฟังครับท่านอาจารย์
ค่ะ เข้าใจ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เข้าใจในสิ่งที่ฟังไม่ใช่ให้ไปคิดเองแล้วยังไงจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นตาไม่เห็นเพราะว่าไม่ใช่สภาพรู้
ค่ะ
แต่อาศัยจิต ที่เกิดที่ตาจึงทำให้การเห็นเกิดขึ้นแล้ว เห็นนั่นแหละจึงเป็นสภาพรู้เนี่ยมันเป็นความละเอียดที่ฟังแล้วก็ต้องพิจารณาตาม
อย่างที่ อาจารย์ณภัทร พูดมาเนี่ย หนูก็ฟัง ฟัง ฟังมาประมาณเนี้ย ฟังมา ซ้ำๆๆๆแต่แป๊บหนึ่งก็ลืมแล้ว
เพราะไม่เข้าใจจึงลืม
ค่ะ
ไม่ไม่ต้องไปจำเข้าใจแล้วจำเอง
ค่ะ
พอตั้งหน้าไปจำแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวก็ลืม
ค่ะ ลืม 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 ลืมสนิทไปเลยค่ะ ลืมสนิท เอาฟัง พอมาฟัง อ้อ บางทีท่านอาจารย์ก็จะพูดซ้ำๆ คือท่านอาจารย์ก็จะพูดซ้ำๆในแต่ละเทปอ่ะ ก็วนๆๆอย่างนั้นอ่ะ ก็เหมือนว่านับหนึ่งใหม่อีกละ ที่ที่บอกว่าไม่ใช่เรานั่นก็ มาเป็น มาเป็น มาเป็นเราอีกแล้ว ที่เราอยากเข้าใจ เราอยากจะรู้
เพราะฉะนั้นจึงรู้นะถึงเข้าใจแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะละความเป็นเราได้ง่ายๆเนี่ยมาถึงความจริงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยไม่ต้องไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ความเข้าใจ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ความเข้าใจก็ละไม่ได้
ค่ะ
ไม่ไปเสียเวลาทำอย่างอื่นที่เขาทำกันเพราะเขาคิดว่าเขาจะรู้ได้จากการทำมันไม่ใช่
บางครั้งนะคะท่านอาจารย์คะ เหมือนว่าเข้าใจบ้าง แต่แป๊บเดียวลืมแล้ว
ที่เข้าใจบ้างอะไรที่ลืม
ก็อย่างที่ได้อาจารย์ณภัทรพูดตะกี้เนี่ยว่าเห็นเนี่ยเห็นไม่ใช่เรา
ค่ะ
เพราะต้องประกอบกันต้องต้องมีจิตเห็น จิตเห็นประกอบด้วยอะไรก็ตามตำรานะคะ อ่านมา
นี่จำนะ
<laughs> ก็จำ
แต่นี่จำแต่ไม่เข้าใจ
แต่ไม่ได้เข้าใจเหรอคะ อ๋อก็เราก็จำมาอ๋ออย่างนี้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 อ๋อ
ค่ะ ใช่นั่นจำหมดเลย
แล้วแล้วก็เลยเราก็ คิดไปว่าอ๋อต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วอ๋อ
นั่นคือเราคิดกับเราจำ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าใจธรรมะ
ค่ะ
เพ
เห็น
ราะฉะนั้นต้องเข้าใจความหมายของเข้าใจธรรมะ
ครับ
ค่ะ
เห็นขณะนี้ครับพี่อ้วน เป็นสภาพรู้ยังไงครับเห็นขณะนี้เป็นสภาพรู้ยังไง พอจะ อธิบาย ลักษณะหรือเห็นในขณะนี้ได้ไหมครับว่าเป็นธาตุรู้อย่างไร
อย่างสมมติว่าโต๊ะตัวเนี้ยเห็น
เราเห็นโต๊ะ
ถ้าเราเราถ้าเราไม่มีจิตเห็น เราก็ไม่เห็นโต๊ะก็วางอยู่อย่างนี้
พูดนี่ก็ผิดแล้ว ถ้าเราไม่มีจิตเห็นก็แปลว่าไม่เข้าใจคำว่าธรรมะ ฟังจริงนะแต่เป็นเราฟังจนกระทั่งมีความเข้าใจว่าถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีจิตเห็น <laughs> ค่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรากับจิตเห็นนี่คิดดูสิ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอ่ะ
ปนเปกันหมดเลย
ใช่
ค่ะ
นี่คือความละเอียด
ค่ะ
ถ้าไม่ละเอียดไม่สามารถเข้าใจธรรมะได้
ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับเหมือนกับว่าถ้าความเข้าใจที่ได้ฟังแล้วเข้าใจนะครับสามารถที่จะ ผู้ถามจะถามมายังไงเราสามารถที่จะ ตอบไป ใน แง่มุมต่างๆเพราะว่าความเข้าใจก็คือความเข้าใจอย่างที่ผมถามพี่อ้วนว่าเห็นขนาดนี้มีใช่ไหมครับมีจริง
ค่ะ
แล้ว เป็นสภาพรู้ยังไง ที่เรียกว่าเห็นเป็นสภาพรู้ ถ้าถ้าเข้าใจก็สามารถที่จะ
ตอบได้
ให้ความเข้าใจกับผู้อื่นที่เขาถามมาได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ถ้าเราไม่เข้าใจเดี๋ยวจะไปให้คนอื่นเข้าใจได้ไหม
ไม่ได้
เพราะจริงๆสภาพรู้ฟังก็เข้าใจใช่ไหมครับว่าสภาพรู้ใช่สภาพรู้เข้าใจแต่พอถามว่าเห็นขนาดนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะทราบรู้ค่ะ
เป็นสภาพรู้ใช่ไหมครับเป็น
เป็นแต่ตอบ
แล้วเป็นสภาพรู้
อธิบายไม่ได้
ยังไง
เพราะจำ
แต่เหมือน ใช่ เหมือน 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 เหมือนคิดว่าเราเข้าใจ แต่จริงๆแล้วก็คือไม่เข้าใจจำ
เราจำ จำ
จำ จำคำท่านอาจารย์
ใช่แล้วก็จะลืมได้
ค่ะ
ที่ว่าทำไมลืมก็เพราะไม่เข้าใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงตั้งต้นนะก็ต้องรู้ว่ายากต้องละเอียด
ค่ะ ค่ะ
ต้องรู้จริงๆว่าไม่มีเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ขณะที่เข้าใจเพียงว่าไม่มีเราแต่ยังเป็นเราอยู่ ก็แสดงว่าความเข้าใจยังไม่พอที่จะมั่นคงว่าไม่มีเราก็ต้องฟังต่อไป
ค่ะ
จนกว่าจะมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นจนกระทั่งสามารถประจักษ์แจ้งได้ เป็นพระอริยบุคคลกันแล้ว
ค่ะ
เยอะแยะในสมัยพุทธกาล
ค่ะ
เพราะฟังแล้วเข้าใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ฟังแล้วลืม เพราะไม่เข้าใจ
ค่ะ
อย่างนั้นจะฟังทำไมฟังแล้วลืมไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยฮะทุกคำต้องเข้าใจตอนนี้กลับมาหาทุกคำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
และเข้าใจอย่างมั่นคงขึ้น อย่างเห็นเนี่ยไม่ใช่เรา
ค่ะ
พูดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะเพราะฉันเห็นไม่ใช่เรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นเป็นอะไร ที่ไม่ใช่เรา
เห็นก็เป็นเห็น
ฮะ เห็นเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรา
เป็นสภาพรู้
นี่ตอบได้สภาพรู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นอาการที่รู้รู้
ฮะ
ค่ะ
ลืมไหม
อันนี้ไม่ลืม
เดี๋ยวนี้กำลังเห็นลืมไหม
กำลังเห็นค่ะ
ลืมไหม
แต่ก็ลืมว่า แต่ ไม่ลืมว่ายังเห็นท่านอาจารย์อยู่สมมติ
ฮะ
การเห็นนะคะ เห็น เห็นยังเห็นอยู่
ฮะ
ค่ะ
แต่ลืมไหม
ไม่ลืมค่ะว่าเห็นอยู่
เพราะฉะนั้นเห็นนี่ไม่ใช่คุณอ้วน
ค่ะ
ลืมไหม
เดี๋ยวก็ลืมแล้วค่ะ
อ่านี่ไงก็แสดงเห็นว่านะคะแม้แต่คำว่าไม่ใช่เราเนี่ยก็จำ
ใช่ค่ะ
ยังไม่มั่นคง
ค่ะ เดี๋ยวก็ลืมแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่เราเห็น
ฮะ
คือก็ลืมว่าเห็นขณะนี้เป็นสภาพรู้เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง
ค่ะ อันนั้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอถามไม่ลืมตอบได้
ค่ะ
แค่ตอบได้แต่ตัวจริงลืมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ ลึกนะคะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ยากแค่ไหน ไม่ใช่แค่นี้ค่ะมากมายมหาศาลยิ่งกว่าใครหมดทั้งสากลจักรวาลด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เทพพรหมยังต้องมาเฝ้าถามปัญหาคิดดูอยู่ไกลแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
พระปัญญาของพระองค์มากแค่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นประมาทคำของพระองค์ไม่ได้เลย
ค่ะ
ทรงพระมหากรุณาแสดงความจริงให้รู้
ค่ะ
ไม่ใช่ให้จำแต่ให้เข้าใจจนกระทั่งหมดความสงสัยประจักษ์แจ้งเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มรู้ค่ะว่าการศึกษายังไงถึงจะเป็นการศึกษาที่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ฟังแล้วจำ แต่ฟังแล้วเนี่ยเข้าใจละ แต่ยังไม่ถึงความเป็นธาตุรู้
ค่ะ
แต่จำไว้แล้วว่าเป็นธาตุรู้ อาการรู้ลักษณะรู้เกิดขึ้นรู้ถึงได้มีสิ่งต่างๆปรากฏ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่เห็นจะปรากฏแหละจะรู้แหละว่าเขียวแดงม่วงต้นไม้ใบหญ้า มาจากเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เห็นเนี่ย ถ้าเรียนต่อไปนะ จะรู้ว่า ไม่ใช่อย่างที่เรา เพียงเข้าใจ
ค่ะ
ต้องละเอียดกว่านั้นอีกมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่อยๆไปให้รู้ว่าเป็นผู้ตั้งต้น
ค่ะ
และก็ไม่ประมาท
ค่ะ
ผู้ตั้งต้นที่ไม่ประมาทที่จะเข้าใจความจริง
ค่ะ
แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ไม่ใช่แล้วยังไงจะเข้าใจ แล้วต้องไปเปิดหน้าไหนต้องไปพลิกไหน แต่ไม่เข้าใจก็ไตร่ตรอง ธาตุรู้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีตลอดตั้งแต่เกิดจนตาย ถ้าไม่มีธาตุรู้ก็เป็นต้นไม้ใบหญ้า แต่นี่มีธาตุรู้เนี่ย เห็นไหมจ๊ะ ต้นไม้ไม่เห็น ต้นไม้ไม่คิด ต้นไม้ไม่จำ
ท่านอาจารย์หมายถึงจิต
ไม่ใช้ชื่อก็ได้ นี่จะเอาชื่ออีกแล้ว จะต้องมาหมายมา อะไรกันล่ะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ความเป็นตัวตนเนี่ยมันฝังลึกค่ะ
ค่ะ
พูดยังไงให้ละความเป็นตัวตน
ยาก
ก็ยังมีความเป็นเราอะ ใช่ไหมที่คิดอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ตัวเราตัวเนี้ยคิดอย่างนี้ถูกไหม ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยมันต่างกันเป็นสองอย่าง สิ่งที่มันเกิดแล้ว เราก็ไม่ได้ไปทำ
ค่ะ
ตอนเกิดไม่เราทำเหรอที่จะเกิด ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่มีเหตุปัจจัยทุกอย่าง ซึ่ง ถ้ารู้นะลักษณะของสิ่งนั้น ก็พอจะเข้าใจความจริงว่าสิ่งนั้นต้องมีปัจจัยที่ทำให้เกิด
ค่ะ
ค่อยๆเข้าใจค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปนั่งจำ แล้วมานั่งเรียกชื่อแบบ เอ๊ะ แล้วนี่เป็นเจตสิกใช่ไหมเนี่ยที่จำเนี่ย อย่างนั้นไม่ใช่การศึกษาธรรมะ
เป็นการท่อง
เป็นการที่ คิด อยากจะรู้
อันนั้นใช่เลยค่ะ คิดอยากจะรู้อยากจะเข้าใจ
ก็เป็นเรา
ค่ะ
ถ้าตั้งต้นว่าไม่มีเราแต่เป็นธรรมะ
ค่ะ
ไม่คิดไม่ได้
ค่ะ
แล้วคิดอื่นก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องคิดอย่างที่กำลังคิดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เห็นไหมความเป็นธรรมะที่บังคับบัญชาไม่ได้
ค่ะ
เริ่มเข้าถึงความจริงว่ามีสองอย่างนะ อย่างหนึ่งไม่รู้อะไร
ค่ะ
แข็งหวานเปรี้ยว เสียง กลิ่น ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีธาตุรู้เกิดขึ้นได้กลิ่น เกิดขึ้นเห็น เกิดขึ้นยิน อะไรก็ปรากฏไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง ซึ่งหลากหลาย ไม่ต้องใช้คำว่าจิต ไม่ต้องใช้คำว่าอะไรในเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วภายหลังเนี่ยไม่ใช้ไม่ได้หรอกคำ เพราะมันมีเยอะ
ค่ะ
แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยมันจะทำยังไงถ้าไม่ใช้คำให้รู้ว่า
ค่ะ
ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นแต่หมายถึงอย่างนี้
ค่ะ
จึงรู้ประโยชน์ว่าที่เราพูดเป็นคำๆเนี่ยมันเพื่ออะไรเพราะอะไร เพื่อจะให้เข้าใจความต่างของธรรมะ เห็นไหมต้องไม่ลืมคำว่าธรรมะเลย มันถึงจะว่ารู้ว่ากำลังศึกษาธรรมะ และธรรมะก็คือไม่มีเราไม่ใช่เรา
ค่ะ
ไม่งั้นไปศึกษาตัวเราทั้งนั้นเลย ตัวเรามีจิตโกรธจิตเห็น ตัวเรามีจิตเห็นไหมมันก็ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละคำไม่ต้องรีบร้อนไปไหนใครจะรีบไปไหนก็ไปเถอะแต่ของเราไม่เข้าใจละเอียดก็ต้องเข้าใจให้ละเอียดซะก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องตามใครไปไหนหมด มีตนเป็นที่พึ่งว่าเราเข้าใจแค่ไหนเขาเข้าใจในเรื่องเขาแล้วเราอะ เป็นอย่างเขายังก็ยังไม่เป็นก็ฟังไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สบายสบาย
นี่แหละค่ะหมายความว่าไม่เดือดร้อนเพราะว่า
ค่ะ
ปัญญาความเข้าใจถูกเท่านั้นที่จะรู้ความจริงไม่ใช่เราไปรู้ความจริง
ค่ะ